เดี๋ยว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 เอ็มเอ็มไม่ต้องพูดเยอะด้วย
ขอให้ได้ขอให้โดนใช่ไหมเออ
นะครับก็สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วขอให้รักกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขทั้งกายและใจสุขภาพแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมามีความสุขทุกๆวันนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้โยนมันทิ้งไปนะ
ค่ะ
เออ
ครับเริ่มสิ่งใหม่ๆในปีใหม่สิ่งที่ดีแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะครับมี
โอ
โอ้โห
ความสุขมากนะครับ Happy New Year ครับผม
้ย
นะนะ
อ่ะเอมนะครับเอม
อ่ะ
เอ็มก็ขอ
ค่ะ
Happy New Year
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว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 
เสียงแบบเซ็กซี่มากเลยนะฮะ
ขอ Happy New Year ทุกๆคนเหมือนกันนะคะขอให้มีความสุขมากๆในปีหน้านะคะ
ครับ
แล้วก็อะไรอย่างที่พี่ตี๋บอกอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ในปีนี้ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในปีหน้า แล้วเสียงเอ็มก็จะมาภายในปีนี้แหละค่ะ มันต้องมาแล้วค่ะ
อ่ะพวกเราปรบปรบ
รอปีหน้าไม่ได้ค่ะ
ปรบมือให้กำลังใจเสียงเอมหน่อยครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหแฟนแฟนคลับท่านนี้คุณเอ็มไม่สบายใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ไม่สบาย
อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยดิฉันเห็นแบบตั้งใจร้องเพลงมากเลยเนาะ
ตั้งใจ
ค่ะ
ตั้งใจก็เดี๋ยวจะให้ขึ้นขึ้นมาร้องเพลงเดี่ยวๆคนเดียวเลยนะครับผม
แต่แต่แต่พี่ว่าก็เซ็กซี่ดีนะ
อ่ะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ตี๋อุปทานหมู่ป่ะครับเนี่ยไม่ใช่พี่ตี๋ไม่ได้เป็นพี่ตี๋ไม่ได้เป็นเอางี้ดีกว่าพี่ตี๋ก็เมื่อกี้ทั้งพี่ตี๋แล้วก็น้องเอมก็อวยพรไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อติดติดไปด้วย แต่พี่ว่า ครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้ผมอยากจะให้ฝากผลงานเพราะแฟนๆเขาเนี่ยติดตามผลงานทั้งสองคนอยู่
ครับผม อ๋อครับเอาผมก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ก็
ครับ
ค่ะ
มีละครนะครับเรื่องตามรักคืนใจนะครับใครได้ดูบ้างครับช่วยยกยก
ดิฉันเนี่ยแหละเป็นแฟนคลับของคุณเลย
โอ้โ
อ๋อขอบคุณครับ
อ่านะช่องไหนช่องไหน
ห
ดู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 
ไหนช่องไหนช่องไหนช่องสามนั่นเอง
เอ๊ะคือจริงๆตอนแรกเปิดทีวีมานี่แยกไม่ออกระหว่างณเดชน์กับพี่ตี๋นะ
อุ้ยตายแล้วใช่ไหม
ตอนหันหลังใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็หันข้างไม่ใช่สิครับใกล้เคียงครับพี่ใกล้เคียง
ครับผม ครับขอบคุณมากก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกวันจันทร์อังคารนะครับทางช่องสามหลังข่าวนะครับแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้นปีนะครับจะมีซิงเกิลใหม่
โอ
จริงเหรอ
นะครับ มีซิงเกิลใหม่หลังจากที่ผมไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่มาปี
้
เพลงช้าหรือเพลงเร็วแอบกระซิบได้ไหมอ่ะ
กว่าๆได้แล้ว เพลงช้าออก medium หน่อยนะครับเป็น
เออ
medium medium rare medium rare
อันอันนั้นสเต็กแล้วครับ
หิวเลย
อ๋ออ่ะต่อครับพี่
ชื่อเพลงแค่นั้นจริงๆนะครับเป็นเพลงความ
อ๋อ
ค่ะ
หมายที่แบบสำหรับคนที่แบบเจียมตัวเป็นพวก loser หน่อยแบบว่าแอบแอบรักใครสักคนนะครับแล้วก็เหมือนแบบว่า
ใช่ไหม อ่า
เราเราทำได้แค่ในฝันมีความสุขอยู่แค่ในฝันแค่นั้นเอง
ดิฉันชอบมุมนี้มากเลยอ่ะ
นะครับ
มุม
อันนี้
ชอบอ่ะ
เสยคอยเสยตลอดเวลา
งานหน้างานหน้าถ้าเอมไม่มีงานพี่ขอจ้างก็ได้ไหม
ฮะ
จ้าง
เพลงนี้ชอบมากเลยโอ้โห
จ้างขายเป็นขาย
อันนี้เขามาด้วยใจคุณ
น่ารักมากเลย ดูสนุกมาก
สุดยอด ขายเป็นแพ็กเกจไง
ค่ะ
ไอ้ผมผมพูดถึงไหนแล้วลืมเลย
อ๋อพูดถึงว่าผลงานเรื่องเพลง
ผลงานผลงานเพลง
อ่ะเพลงนะครับ
เรื่องเพลง
ค่ะเพลง
ชื่อเพลงแค่นั้นจริงๆนะครับก็สำหรับคนที่แอบรักใครแต่ว่าทำได้แค่ฝันแค่นั้นเองแต่ชีวิตจริงเนี่ยเราเราได้แค่มองเขาอะไม่สามารถทำอะไรได้เลยได้แค่นั้น
อ๋อ ค่ะ
ได้
จริงๆก็ฝาก
เดี๋ยวต้องรอ
แค่มอง
ไปด้วยแล้วกัน
ติดตามกันเนาะ
น่าสนใจแล้ว
พูดพูดแล้วจะร้องไห้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจมันแค่เพลงครับพี่แต่ชีวิตจริงพี่ตี๋สดใสเรื่องความรักอยู่แล้วนี่
จริงเหรอ
ใช่ไหม
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม
เรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
เอมล่ะครับเอม
ของเอ็มก็จะมีละครนะคะที่ on air ทางช่อง
ชอบมากเลย
เอ้ย พี่รู้เรื่องอะไร
เรื่องอะไรพี่
แหบเสน่ห์ป่ะเนี่ย
เรื่องอะไรพี่
แหบสนิทสิทธิ์ใส่หน้า
ไม่ใช่นั่นแสบ
อ๋อ
นั่นแสบกับพี่
on air ทางช่อง True for You ค่ะน่าจะต้นปีหน้าชื่อเรื่องว่าดังนี้ดับเก่ง
จริง
เอ
มาก
อะไรนะอะไร
อแฟนคลับแฟนคลับ
ขอที
เดี๋ยว
แฟนคลับ
ขอที
เดี๋ยวอะไรดังหงีอะไรสักอย่างอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออได้ยินไหมพี่ตี๋ได้ยินป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกับกับอะไร
ผม ที่ผมได้ยินมันความหมายมันไม่ค่อยดีนะ
ไม่ค่อยดีมากด้วย
ยังไงพี่ยังไงยังไงพี่พี่ได้ยินว่าอะไรพี่ได้ยินว่าอะไรคะ
ยังไงยังไงนะเรื่องอะไรนะคะคุณเอม
อะไรนะ
ดัง ดับ
มีเซ็นเซอร์ด้วย
ดังผี
อ๋อผี
ดัง
ผี
หนีดับ
อ๋อ
อ๋อ
ดังหนีดับ
ใช่ค่ะ
ดีแล้วแต่แต่ต้องไปฝึกเรื่องภาษานิดนึง
แต่ถ้าคนลิ้นไก่สั้นเนี่ยรับรองว่าจบเลยครับผมถ้าพูดประโยคเนี่ย
ค่ะ
อ๋อครับ
ขอสามคำครับ
ดังหนีดับค่ะ
โอเคครับผม
โอเคพูดชัดๆหนีหนีนะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็มีเพลงนะคะน่าจะปล่อยใกล้ๆพี่ตีค่ะต้นปีหน้าเหมือนกันอาจจะหลังพี่ตีนิดนึงค่ะ
เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่ไหมคุณเอ็มคะ
ค่ะเพลงเพลงเพลงเศร้าค่ะ
เพลงเศร้า
ค่ะ
หวังหวัง
เนาะ
เดี๋ยวทีมงานจัดน้ำผึ้งผสมมะนาวจาก True Coffee มา
ถูกต้องถูกต้อง
หวัง
น้ำแข็งน้ำแข็งที่ True Coffee เย็นทุกก้อนครับ
ครับหวังว่าตอนอัดเพลงคงไม่ใช่อัดเสียงนี้นะ
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะอัดเพลงดีอยู่ค่ะ
ครับผม
อ่า
ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับผมอ่ะแล้วก็
ชอบชอบชอบ
ก็ผลงานก็คือจะมีละคร
ใช่ค่ะมีละครค่ะแล้วก็มีเพลงสองอย่าง
มีเพลง
แล้วก็ตอนนี้มีพิธีกรด้วยค่ะ
โอ้มีพิธีกร
ใช่ค่ะ
ช่องไหนคะคุณเอ็มคะ
ช่องไหนช่องไหน
ช่อง True Vision นี่แหละค่ะ
อ่านะ
แต่ผมเคยดูผมเคยดูคุณเอมนี่เขาภาษาอังกฤษเจ๋งมากเลยนะ
เป๊ะมากดิฉันแอบ
ค่ะ
ไปมาก
เป็นแฟนคลับเขานะ
เอ๊ะเฮ้อะไรกันครับ
แต่ดิฉันขอซื้อแฟนคลับกลุ่มนี้กลับบ้านก่อนได้ไหม
ชอบมากเลย
ชอบมากเลยอ่ะ
ชอบ
แฟนคลับไม่ได้ปลาช่อนครับจะไปซื้ออะไร
ชอบมากเลยขอไลน์ได้ไหมฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ๊ย
อ๋อทางนี้
อุ๊ยตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษ อ๋อ
no no no
อันนี้ส่วนตัวเนาะด้านล่าง
อ๋อ
เอางี้แล้วกัน
แซวเล่น
คุณจี
เล่นเกม
แซวเล่นขำๆ
ฮะ
ไหนเขาบอกว่าตอนนี้มีแจกของรางวัลเหรอใช่ไหมใช่ไหมอ๋อ
อ่ะเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมอ่ะเล่นเกมครับผมมา
อันไหนไหนไหนใครเป็นแฟนคลับอยากได้ปิกาจูตัวใหญ่ๆกลับบ้านเลยไหนขอเสียงหน่อย
เอ
ปิกาจู
แล้ว
ยกมือสูงๆเลยครับ
แจกเลยแจกเลยแจกสองตัวนะ
เอา
อ่า
ตัวแรกนะครับขอที่แฟนคลับพี่ตีก่อนใครที่อยากจะขึ้นมาตอบบนเวทีครับยกมือครับแล้วขึ้นมาเลยครับ
หนึ่งท่านแรก
ไม่ต้องแฟนคลับผมก็ได้ใครก็ได้ครับที่อยากได้
เอาใครก็ได้ที่อยากจะตอบ
ไหนไหนไหนใครอยาก
เร็วๆๆๆ
พิกาชูยกมือ
ขอหนึ่งท่านเร็วๆค่ะเร็วๆเลย
ใครครับ คนที่จะขึ้นมาตอบคนนั้นเนี่ยต้องใส่เสื้อที่เขียนว่าเอมสถิดา
เออเอาชี้ชี้ขนาดนั้น
คนนั้นเลยครับผมคนนั้นเลยครับโอ้โห
คนไหนคะคนไหนคะ
น้องคนผอมๆอ่ะน้องคนนั้นอ่ะผอมๆอ่ะ
สลิมสลิมเดี๋ยวดิฉันเออ
เนี่ยเนี่ยอ่ะผอมๆเนี่ยเออ
ชื่อชื่อดีมค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาน้องดีมน้องดีม
ในช่วงนี้ช่วงนี้กินเยอะๆหน่อยนะดูสู้ไปเยอะเลย
ค่ะ ชื่อดรีมค่ะ
นะครับอ่ะ
ผอมลงแล้วเราอ่ะ
<laughs> ผอมลงเหรอ
น้องดีม น้องดีมครับ น้องดีมรู้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพี่ตีบ้างหรือเปล่า
อือหือเออแปลว่าอะไร
รู้ไหม ไม่รู้เลยใช่ไหมอ่ะงั้นถามถึงพี่เอ็มก่อนก็ได้เพราะว่าเป็นแฟนคลับ
ถามถึงเอมดีกว่าถามถึงเอมดีกว่า
ถามเอ็มก่อนถามเอ็มก่อน
ทราบไหมครับว่า
ว่า
ตอบไม่ผิดแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนคุณจีคุณจีเพิ่งใน
มีมีสอง
เดี๋ยว
เพื่อนเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเลยลง
อยู่โทรศัพท์มา
ไอ จี หรือว่า Facebook ก็ได้แฮชแท็กคำว่าอะไรนะคุณ
แฮชแท็กคำว่าอันนี้คือหมายถึงว่าในงานเราใช่ไหม
ชูชูชู
อุ้ยง่ายมากๆเลยครับแฮชแท็กคำว่าอะไรครับตอบได้ไหมครับ
ทราบไหมทราบไหม
True Illumination
เออเอาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาถ่ายเลยถ่ายคลิปถ่ายคลิปคำถามมีอยู่แว่
คำถามว่าว่า
ว่าว่าว่า
เอออุ๊ยขอบคุณมากเลยที่ช่วยดิฉันแก้
ว่าว่า คำถาม น้องน้องชื่ออะไรนะดรีมใช่ไหม
Dream ค่ะ
น้องดรีมครับคำถามมีอยู่ว่ามีสองคำถามนะคำถามแรกก็คือว่า เอมเนี่ย ฟังให้ดีนะฟังให้จบแล้วค่อยตอบนะที่บ้านประกอบธุรกิจอะไร และเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ
ทำไมส่วนตัวขนาดนั้นคุณ
และ และคำถามที่สองก็คือว่า
ค่ะ
เพลงแรกที่เอมร้องไปเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไรตอบครับหนึ่งสองสาม
เออ
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
เย้
โอ้โห แจกไหมแจกไหมปิกาจูตัวเบลล่าเลยถ้าแจก
แจกเลยรู้ลึกรู้ลึก
แจกไหมด้านล่างแจกไหมเอาขอเสียงหน่อยแล้ว มีรอยจูบด้วยคุณสุดยอด
ว่าที่บ้านน้องเอมเปิดค่ายมวยนะครับใครที่อยากจะไปเรียนมวยเนี่ยไปได้เลย
จริงเหรอ คุณเอมอยู่แถวไหนดิฉันชอบมากเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้เขาฮิตนะเดี๋ยวนี้เขาฮิตนะใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาฮิตไป
ดิฉันชกมวยอยู่
ใช่ค่ะ
ต่อยมวยกันผู้หญิง
อยู่แถวไหนคะ
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
อ่ะขายของเลยครับ
เดี๋ยวดิฉันจะไปอุดหนุนนะ
เลียบทางด่วนค่ะ
ใช่ ใครใช้เครือข่าย True ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยใช่ไหมฮะ อ๋อช่วยกันช่วยกันเราเป็น barter กัน
ค่ะรถได้ค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งคุณจีเป็นคนออกให้
อ่ะโอเคดีกว่าคุณตีบ้างดีกว่าอ้าวใครอยากจะตอบคำถามของคุณตีครับยกมือครับเ
ครับ ครับ
ยกเลยค่ะหนึ่ง
ปิกาชูน่า
อ
ท่านแรก
รักน่ารักนะฮะ
ได้ใกล้ชิดด้วยนะคุณ
คนที่จะขึ้นมาตอบเนี่ยนะครับเขาต้องใส่เสื้อที่แบบ
ยังไงคะยังไงคะ
ไม่ต้องเกี่ยงกันครับ
ด้านไหนด้านไหนด้านนู้นเหรอ
คนที่คนที่กำลังทำท่าเขินอาย bye bye เพื่อนอยู่
เออใส่เสื้อสีชมพูใช่ไหม
คนนั้น เพื่อนเพื่อนช่วยกันดันดันขึ้นมาเลยครับผม
ด้านไหน ถือถุงสีขาวๆใช่ไหมเอาขอเสียงปรบมือขึ้นมาเลย
เย้ โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย น้อยครั้งนักได้ใกล้ชิดขนาดนี้
มามาไม่ต้องเขินครับผมมาเลย
ไม่มาเดี๋ยวผมจะลงไปลากขึ้นมา
เอ
เออถ้าไม่มาเดี๋ยวเราลงไปนะ
อ ยังไงคะ
ขึ้นขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
ยังไงคะ มาแล้วมาแล้วเอาขอเสียงปรบมือให้กับเขาอีกหนึ่งครั้งค่ะมา
เออ